ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าว เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ
แล้วก็จะทำยังไง
ครับ
ก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดีแล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดู
ครับ
เอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิ เพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะ แต่มันไม่หายไง เคยอะไรที่เขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลย
คอลลาเจนเหรอครับ
ยิ่งเป็นหนัก
<laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริงๆ นี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆ
ครับ
พูดเรื่องจริงอ่ะ
นะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะ
การันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนน่ะ
ครับ
ใครน่ะดีบูนดีที่สุดจริงๆแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะ เอ๊ะมันดีเนี่ย
ครับ
มันไม่ปวดแล้ว
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซอง เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ เอ๊ะ เราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอก คนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลย คนเขาก็ถามว่า เอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้แม่บอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อืม ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอก เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ย
อืมครับแสดงว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่ซองที่สองอาการเริ่มดีขึ้น
แล้วป้าก็ ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบายเลยเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะว่ามั่นใจ
ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูลเนี่ยมันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้ครับ
ค่ะ ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตรงนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้น
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยเนาะ
ก็ใช่อะสิ ใช่อะสิ
โอ้ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ต้องไปคนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆ
เป็นเองใช่
นะครับ
แฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับ
พ่อจะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้ก็เห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะ
ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีโบเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ